มันอยู่สุดยอดแล้ว
ลงทางย้อนเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่บ่านี่เฮ็ดจั่งใดบ่านี่เฮ็ดต่ออยู่บ่ทางหรือเซา
เห็นเหลือก็เจ้าที่เฮ็ดต่ออยู่ฟังเที่ยวเที่ยวก็เจ้าที่ทางมาอยู่
พ่อไปใส่
ฮะ
พ่อไปใส่
นอนพักผ่อน
เอาน้ำหน้าซะก่อนจังเขามาส่ง
บ่บ่หยังมันก็สิ
มันสิหลงอีก
ลงไปทางใดแหน่บางอย่างนี่
ว่าแตะเก่ามันอั่นมันมีอันต่อไม้รักไม้นะซักไม้ไว้นะก็เจ้าก็เลยถอดออกนะมันก็เลยหลง
มาจักเลยเสือวันนี้สิ
เออเดี๋ยวมันยัง
เลขาเฮ็ดงาน
อืมก็เจ้าเฮ็ดทางใหม่มันก็เลยหลงอะนะ
มันเฮ็ดทางใหม่ก็เลยหลงรถก็บ่มีเบรก
เออ
ว่าตายแล้วแปะเข้าเลยว่า
สิเว้าอยู่ตัว
ไปเลยไปเลย
นอนของ